จะหมุนแบบไหนเนี่ย
เออ มันสิเขาล็อกเขาเฮ็ดบ่กันละ
โอ้
เพราะว่าตามสูตรปลาตะเพียนนี่มันเข้าทุกงวด
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีอาจารย์เลื่อน
ครับครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เลื่อนนะครับ
อาจารย์เลื่อนนะครับเนาะ
อาจารย์เรียนพอลุงเรียนนะครับ
คือ
ครับผม
พี่ชายพ่อทองแหลนะครับเนาะ
ครับผมเอ้าบ่พี่ไส้ไหนล่ะหุ่นหนาคือกันจะปัด
พี่ชายพ่อทองแหลนะครับเด้อมา
ใช่นี่บ่ พี่ไส้พอทองแล
พี่ไส้พอต้องแล
โดนๆจังมาหาแมนสวัสดีครับมาวิน Channel
คืออาจารย์เลื่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับครับ
อาจารย์เลื่อนเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆพ่อทองแหล่เลยนะครับ
ครับ
ครับ
พี่ไส้ใหญ่เลยบ่
พี่ไส้ไงเลย
คนโต
เออนะครับ
ครับ
เป็นพี่คนโต
พี่คนโตเอานึกว่าเป็นพี่ไส้ใหญ่บ่แม่นบ่
แมน ถ้า
บอ
ทั้งพี่ชายใหญ่ทั้งคนโตด้วย
คนโตด้วยนะครับผมนะ
เออเอานะครับเล่นมุกกับ
ครับ
พอลุงนะครับนี่เพิ่นก็เป็นพอลุงผมนะครับ
ครับผม
อันนี้ไม่
ครับผมสวัสดีครับพอลุงพอลุงเรียนนี่คือเป็นลูกผู้พีของพ่อผมนะครับท่านผู้ชม
ครับผม วันนี้พอ เว่าเท่าความมาเนี่ยตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ยเป็นจังใดแบบใด
ไอ้งวดที่ผ่านๆมา
ท่านผ่านมาเนี่ยงวดที่แล้วนี่ละ
ไอ้งวดที่แล้วนี่ คือว่ามันเป็นขามเสียนพระตัว
ขามเสียนพระ
ครับ อันเลขออกคือว่าแบบนี้มันออกยากเลย
อืม
เลขขามเสียนพระ
ขามเสียนพระปฏิ
ปีหนึ่งก็ออกทีหนึ่ง เลขนี่ ออกเป็นปีปีหนึ่งออกที
ออกทีหนึ่ง
เดียวก็ว่าขามเสียนพระ
ขามเสียนพระ
ครับ
โอ้พอจะมาบ้านเลขที่พอ
อืม
บ้านเลขที่กับรถทะเบียนรถจะเข้าเต็มๆเลยดิ
5335
5335นะครับกับพ่อเลื่อนถ้าเขามากงวดที่แล้วนะ
เขา
เป๊ะเชะเชะปะ
ได้
แมนอ่ะ
คือว่ามัน บ้านเลขที่ก็53
ครับ
รถก็53 35กลับกัน
ครับ นะครับอย่าให้อาจารย์เลื่อนพูดไทยนะครับ ถ้าพูดไทยแล้วนั้นท่านจะหนาวนะครับผมนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผม อ่ะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกัน เลขของอาจารย์เลื่อนนี่ซึ่งเราไม่ได้ตามมานานแล้วนะ ที่จริงอะเขาทุกงวดแต่ว่าทุนเรามันน้อย
คนเรามันน้อย
ฉายาเพิ่น นะครับ
เราเป็นคนทำ
ครับ
แต่ว่า มันไม่เข้าข่ายที่เราซื้อ
โอ้มันไม่เข้าข่ายนะครับว่าเข้าข่าย
เราทำเอง เราไม่จำเป็นต้องซื้อ
นะครับ
คิดอย่างนั้นนะ
ครับผม ก็นี่แหละครับคือสูตรปลาตะเพียนอันนี้คือคัดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอ
คัดเรียบร้อยสองสูตร
คัด สองสูตรนะครับ
สองสูตร
ก็จะมี20 21
เอาสู่ใส่ห่วงซะสิบ สูตรเอาห่วง
<laughs> พอแม่เป็นคนเฮฮาพอเล่นเป็นคนตลกเป็นคนเฮฮาเป็นคนที่อารมณ์ดี
เออ เออ
นะครับกับอาจารย์เลื่อนที่ท่านผู้ชมไม่ได้เห็นค่าหน้าตากันนานแล้วนะ นานมากแล้วที่ไม่ได้มาตามต่อให้เพราะว่าเพิ่นไปอยู่กรุงเทพกรุงไทย
แสดงเพิ่นไปซุ่มฝึกวิทยายุทธบ่แม่นไปลักเอาเลขกองสลากเขา
ตกล ง
ไป
มาบ่
ไปศึกษาเพิ่มเติม
โอ
ศึกษาเพิ่มเติ้ม
ไปฝึก
กับอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ไง
ตกลง
ที่ออกมา ไอ้ตั้งแต่แรกตั้งแต่30 ปีมาแล้ว
สวัสดีครับ
ตกลงจบวิทยายุทธแล้วใช่ไหมครับ
ท่านผู้ชม
ก็พอไปได้
พอไปได้นิดนึง
พอไปได้
พอไปได้
นะครับ พอไปได้นิดนึง
พอให้ได้พูดง่าย้
โอ พอไปได้พอไปได้นิดนึงจบวิทยายุทธแล้วนะครับเป็นไง
อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์นี่
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับครับ
พระนะครับผมนะ
กราบพระเลยโอ้
คืออาจารย์ครับถามว่าเป็นอย่างที่ว่าแหน่งแน่งๆนี่กะนี่ครับ
เออ
อาจารย์แหน่งแน่งๆผม
ต้น
คือว่า
ต้นกำเนิด
แหน่งแน่ง
อย่างแน่
ต้นกำเนิดที่พ่อทองแหล่ที่อยู่ติดตามช่องพ่อทองแหล่นะ
ๆนี่ผู้ดีครับ
สังเกตที่เพื่อนพูดเพื่อนจะพูดว่าแหน่งแน่งแน่ง
ได้จากนี้บ่
ได้มาจาก
ได้จากนี้ครับ
คนนี้ครับ
แหน่งแน่ง
นี่ว่าต้นนี่เรา
สูตรต้นตำรับ
นี่ว่าต้นฉบับ
ๆอยู่นี่ครับ
นะครับ
แหน่งแน่งๆนี่แหละครับ
สูตรต้นตำรับเลย
ท่านผู้ชมมันมีที่ไปที่มาอยู่
เอา
คือว่า
มีที่ไปที่มาครับ
แล้ว
อย่างแดงๆหรือว่าอะไรก็ช่าง สร้างความสุขให้ตัวเอง
อ๋อสร้างความสุขให้ตัวเอง
เวลาเพิ่นนั่งรถไปใส่มาใส่กับแฟนนั่งหน้าเนาะ
ทำให้
อ่า
เพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ครับท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นสิเอามือนี่ไปจับข้างแฟนเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิเว้าว่าเอาเป็นนุ่มอาวกันแล้วกันสมมุติ
อืม อ่ะเออ
แหน่งแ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 น่ง เพิ่นเสียจังซี่ครับเพิ่นว่า
อันนี้ต้นตำรับแหน่งแหน่งแหน่ง
มีความสุขพะนะครับเพิ่นว่าผมก็ลองเฮ็ดแล้วล่ะกับ
อ่า
เออ
แม่นุ่มอามมีความสุขเหมือนกันครับ
กับเมียกับเออ
เออ
เดี๋ยว
ถ้าพูดง่ายๆตามภาษาบ้านเราก็ ทำให้มีความสุขทั้งสองคน
โอ้ครับผม
เฮ็ดให้มีความสุขทั้งสองคน
เฮ้ยน้องบามสิบ่ได้นำไปใส่อยู่บ่
นะครับเนาะ
เออเพราะว่ามัน
ใส่
แน่ๆก็ผู้อยู่เฮียนแหม
ใส่ดูบ่ได้ โดนเด้อ ใส่ดูบ่ได้
ที่มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
เออ
ถ้าใส่ชุดก็จะว่ามาแปลกจังซี่ซั่นนี่
เออมันคนละอย่าง
มาแบบใดอีก
เดี๋ยวผมเสียมาวิ่นใส่ก่อนครับผม เบิ่งว่าสิเป็นจังได
ของเอามันใส่ได้ผลอยู่ได้ล่ะ อย่างแน่ง
คำว่าเนี่ยแดงๆก็ต้องยิ้มด้วยนะ
ยิ้มเลย
ๆเออต้องยิ้มนะ
ยิ้มแบบ
แนงแนงแนง
ยิ้มแบบหมดเลย
เว้าแล้วก็ยิ้มไปนำ
พูดไปยิ้มไป
โอ
ปลดป้ล่อยอารมณ์ให้มันเป็น
แหน่งแน่งๆนี่
แก้เครียด
ธรรมชาติ อ๋อมันจึงจะมีความสุข้
โอ
นะครับ
ครับผมครับ
อ้าวอยากจะถามอาจารย์เลื่อนนะครับ ที่มาที่ไปสุดของปลาสลิดโอ้ย
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
มันไม่ใช่ปลาสลิดหรือปลากระเพียน
ปลาตะเพียน
เออ
บ้าวะ ปลาตะเพียนอ่ะ
สูตรปลาตะเพียนนะครับถามอาจารย์เลื่อนครับเล่าให้ฟังหนะครับเท้าความมาหน่อยครับผม
เออ
ปลาตะเพียน
ว่า
คล้ายๆกับว่า
ที่มาที่ไปของสูตรปลาตะเพียนกว่าจะไปเป็นเลขที่มันเข้าทุกๆครั้งทุกครั้งให้เราเห็นเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงต้องจับคู่แบบไหนที่อาจารย์เลื่อนเท่าที่วิเคราะห์มาสูตรนี้
ที่ท่านไปศึกษาอยู่กองฉลากที่ว่าเป็นคล้ายๆกับว่า
เอาอย่างนี้
ไปฝึกวิทยายุทธ
ไอ้งวดที่แล้วใช่ไหม
ตีเป็นงวดที่แล้วเลย
เอาอะไรมาแล้วลองมือกันอ่ะ
453ใช่ไหม
ครับ 453
ที่หาสาม
เราเอา453เป็นตัวตั้ง
เป็นตัวตั้ง นะครับ
453มันจะเป็น เลขที่ห้าม
อืม
เลขต้องห้าม
อ๋อเลขต้องห้ามซึ่งมันออกยากมากๆออกยาก
ออกยากเลยปีนึงก็ยังหาไม่เจอ
โอ
ข้ามเสียนพ้ระ
ข้ามเสียนพระ
ข้ามเสียงพระ
อ้าว
เลขต้องห้าม
โอ้ เลข
ครับ
4 5 3 4
ต้องห้ามข้ามเสียนพระ
อืม
3ตัวนะ
สี่สามตัว
สองตัวไม่เป็นไร
โอ้
สามตัวเนี่ยมันข้ามเศียรพระเรียกต้องห้าม
เอา 453นี่ขามเสียนแนวไหนเนาะ
อืม
นั่นแหละข้ามเศียรพระ
ข้ามเสียนพระ
ขามเสียนพระ
เขาว่าเลขต้องห้ามไงปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง
อ่า
เลขตัวเนี้ย
เลขสี่สิอยู่ข้าง
อืม
เลขสี่สิอยู่ข้างหนึ่งเลขห้าสิอยู่ข้างเศียรพระ
อื
ข้ามเศียรพระ
ม
แล้วเลขสามสิต่ำลงมาความหมาย
เขาเรียกว่าข้ามเศียรพระ
4 5 3 ข้ามเศียรพระ
ห้า อ๋อข้ามเสียนพระ 453ข้ามเสียนพระ
เลขออกยาก
ออกยาก
ออกยากที่สุดปีนึงก็บางครั้งก็ไม่มี
อืม อืม
เอาละครับ
เหมือนกัน1 2 3ก็ข้ามเศียรพระเหมือนกัน
1 2 3ก็ข้ามเศียรพระอันนี้ในตำราเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่วันที่16 สิงหาคมพ.ศ. 2566นี่ข้ามเศียรยังครับมาเบิ่งกันนะ
ตัวนี้ จะไม่มีข้ามเศียร เพราะว่ามันเป็น มีอยู่สองอย่าง
บ่ได้ข้ามเศียร
เรียกว่านี้จะไม่มีข้ามเศียร
เลขงวดนี้สิบ่มีข้ามเศียรท่านผู้ชมเอา
ไอ้มันจะ
ข้ามยัง
เผลอมันจะมีเบิ้ล ตอนนี้นะเลขเบิ้ลด้วยนะ
อืม
เลขเบิ้ล
ไปเบิ้ลก็ ใกล้เคียง
ก็ก้อง บ่เบิดก็กล้องไว้ไล่ละติ
บ่เบิ้ลก็ใกล้เคียง บ่เบิ้ลใกล้เคียง
อืม
เพราะว่าทำสองสูตร
อาจารย์เรียนเพิ่น
นี่สูตร
ครับ
สองสูตรมันก็มีตัวเก่า
วิเคราะห์ ผมก็
โอ
เลข4
้
เลข
2
มวลกับลุง
แสดงว่าเด่น 42 บ่ทัน
ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
ครับ 42กับ44
อืม
เด่น 42กับ44
เพราะว่ามัน เรียก สองสูตรก็ติดเหมือนเก่า
อืม
แสดงว่า
ติดทั้งสองสูตรเลย
เขาพูดไม่เพราะอาจารย์เลื่อนเขาพูดเพราะนะเขาต้องรอต้องพูดภาษาเข้ากับอาจารย์เลื่อนด้วย
โอ้พูดเพราะๆเหรอ
ครับ เออเพราะว่าเมื่อกี้เขาพูดภาษากลาง
โอ้ครับครับ
อ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้สวัสดีครับท่าน
ครับครับผม
<laughs>
คือ ไหน ท่าน5 เกตมีไหมครับ5 เกต5
ฮะ
เกตเกต5มีไหม
ไปดูมีไหมเนี่ย
โอ้มีครับมี
อ๋อมันมีไหมหมารู้เปล่า
ท่านผู้ชม
ครับผม
นานๆมาหาอาจารย์เลื่อนสักทีหนึ่งท่านไปฝึกวิทยายุทธจึง
เลื่อนที
แสดงว่าจบแล้วล่ะ
ละ
อย่าลืมอย่าพลาด16 สิงหาครับ
อืม
เข้าแน่นอน แม่นบ่ท่าน
เข้า ถือว่าเข้า
นะครับ
เข้าครับท่านผู้ชม
คืองวดนี้ อาจารย์เลื่อนมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณคร่าวๆ
จักเปอร์เซ็นต์
เข้าแต่จะให้เต็มร้อย
โอ้โหเอาวิน
โอ้
เต็มร้อย
มั่นใจเต็มร้อยครับผมท่านผู้ชม
มันใจเต็มร้อยเลย
เข้านะ
ไหนผมอยากจะดูเลข 1331 มีไหม
คร่าวๆนะ อันนี้แค่คร่าวๆนะครับ แค่คร่าวๆอยากจะให้เต็มร้อยนะครับ คือสูตรอาจารย์เลื่อนนี่เข้าทุกงวดนะครับ ท่านผู้ชมนะ
31
ไอ้ บอกท่านผู้ชมว่าไอ้งวดนี้เลขเด่นอย่างมีเลข7
เลขเด่นจะมีเลข7ใช่ไหม เด่น 7
เลขเด่น
เด่นเกียรติ
เด่นเกตครับท่านผู้ชม
อืม
เด่นเกตนะครับงวดนี้
อืม
อาจารย์เลื่อนให้เด่นเกต แล้วลองล่ะ มีลองจากเจ็ดมาไหมเด่นให้ท่านผู้ชมจับจะใส่อะไรล่ะ เด่นเจ็ดอ่ะ
เก้าเก้า
9ครับท่านผู้ชม
เดิน 7 เด่น9เด่น7รอง
รองเก้า
7 กับ 9นะครับ
9นะครับ
เด่นเจ็ดรองเก้านะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอางี้
ท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดี๋ยวเราเอากล้อง เดี๋ยวให้อาจารย์เลื่อนคัดมาเรียบร้อยก่อน มาดูให้เรียบร้อยนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอามาดูว่าให้อาจารย์เลื่อนวงกลมให้ดูเลยว่าเด่นตัวไหนตัวไหน
เอา
ชอบตัวไหนนะครับ
เด็ด
เดี๋ยว 7 5 5 7มี ตัวนี้
เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมไป
รองลงมา
เบิ่งไกลๆเลยนะครับให้อาจารย์เรียนนะครับเป็น
แม่น คัดหลอกมาก่อนนะ
วงกลม นะครับคัดลอกแล้วก็วงกลมโตที่เพิ่นมั่นใจนะครับท่านผู้ชมเพิ่นสิวงกลมให้เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชม้เบิ่ง
โอ 453เลขข้ามเสียนพระ
เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เลขข้ามออก
ท่านผู้ชม
ครับผม
หลังจากคลิปนี้แล้วนี่เดี๋ยวพ่อทองแหล่จะพา ท่านผู้ชมตามพ่อทองแหล่มา ความฝันมันจับวางให้ตัวเดียวโดดๆ3ตัวตรงๆงวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2566เท่านั้น ตัวเดียวโดดๆ 3ตัวความฝันมันจับวาง
เพราะ ความฝัน พ่อความฝันแม่ดินใช่ไหม แม่ดินหรือเปล่าความฝัน
ความฝันผู้ใด สิพา
ความฝันแม่ดินเนี่ย
พอท้องแลสิพาไปเบิ่งไปฟังความฝันผู้ใด
พ่อต้องแดงงงนะครับความฝันแม่ดิน
ความฝัน อยู่นี่แหละ
ยังไม่บอกว่าไปจะเป็นใครใช่ไหม
ยังไม่บอก
ยัง
ใช่ใช่อยู่
อ๋อนะ
ไม่รู้
นี่
ครับท่านผู้ชม
ไม่รู้แต่ว่าแม่ดิน ดินไหวแผ่นดินไหว
แม่ดิ ท่านผู้ชม เล่นมุกจนใส่พ่อทองแลจนว่างง
พ่อทองหล่อ คือไม่ง่ายเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คือจะเป็นอันนี้คือคลิปของอาจารย์เลื่อนก่อน
ใช่ครับ
ครับครับ
คลิปหน้าจะเป็นเลขความฝันของแม่ไหวแม่สวัยนะครับ
3ตัวตรงๆตัวเดียว
คือผมมาบอกตัวเดียวเลยเป็นไหวฟัง
นอนฝันคืนเดียวบอก2เที่ย
โอ้โห
มาบอก2เที่ย
สองเที่ยเลย
ครับ
นะครับสองเที่ยนะครับท่านผู้ชมนะ
นอนคืนเดียว
คือสองเที่ย
ครับ
เอา
สองเที่ยนะ
2 ครั้งนั่นแหละ
เอางี้เพราะว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อาจารย์เลื่อนได้คัดลอกเรียบร้อยไหมวงกลมเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยยังท่าน
โอเคโอเคโอเควงไปแล้ว
อย่างนั้นเอางี้
มา
ขอฟังอีกสักรอบหนึ่งมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คิดว่าเต็มร้อยไป
เต็มร้อยเอาวิน
คิดว่าเต็มร้อยท่านผู้ชม
ตบมือครับท่านผู้ชม
คือพอต้องบ่พลาดครับ
นะครับไม่พลาดแน่นอน
คือนานๆมาที่ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่ง
นะครับ เขาอีดีป่ะ
บ่ว่าสิไปตามศาลบ่ว่าสิไปหาไผคันโดนๆไปหาเพิ่นนี่
ใจเต็มร้อยนะครับ
มันก็เต็มร้อย
สุดยอดของเขาครับเขา
เกินร้อย
แมน
เต็ม
อาจจะเกินร้อย
เกินร้อยก็101
เกินร้อย
ร้อย เกินร้อยก็ร้อยเอ็ด
ครับ เกินร้อยเอ้า
เพราะเราอยู่ร้อยเอ็ดอยู่แล้ว
ท่านผู้ชม
เพราะว่าเราอยู่เมืองร้อยเอ็ด
เดี๋ยว กะ
เลยเกินมาแล้วอยู่เมืองเลย
เพิ่นอาจารย์เรียนเพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะเอามาซองมาหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
แมน ไป เดี๋ยวไปส่องดูครับผมท่านผู้ชม
ถ้าหมู่เจ้ามาเบิ่งบวกลบคูณหาร
มาครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
นะครับเนาะ ไป
มาแน่นอนงวดนี้
เนี่ยสองสูตรกองกันวงให้วงอยู่เนี่ย
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยตั้งดูอีกครั้งหนึงนะครับ เพื่อนจะวงให้ คือเอาเฉพาะจุดวงก็พอแล้วท่านผู้ชมนะจะมาดูครับนี่นะครับ
มาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันเลขอาจารย์เลี่ยน
นะครับ นี่ครับ
เพิ่น
มืด
คำนวณเพิ่นเขียนไว้ให้นะครับเนาะ
นะครับ เอาถ้าไม่ใช่ว่าเลขเยอะนะครับ คือเอาตัวที่วงนะครับ ตรงไหนวงกลมเน้นตรงนั้นนะครับ แต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ ผมนะจะมีประมาณนี้นะครับ กับเลขอาจารย์เลื่อนนะครับ ผมนะ กับ